หนึ่งหัวข้อที่ เอช อาร์ นะคะ หรือคนในองค์กรต้องทำบ่อยๆ ก็คือเรื่อง culture ถูกไหมหรือวัฒนธรรมองค์กร วันนี้ค่ะ Coach Chom มีกิจกรรมปังๆ เอามาฝากกัน Coach Chom เนี่ยได้ไปทำในเรื่องของ culture เนี่ยให้หลากหลายองค์กร สิ่งที่เราทำแล้วมัน work มากๆเลยคือแทง culture card เวลาที่เรามี culture เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมี part ของตัวอักษรที่เรานะคะใช้แทน culture แต่ละตัวค่ะ แล้วก็มีความหมายไม่ใช่แค่การ์ดอย่างเดียวนะคะ Coach Chom ก็ทำเป็นเหมือนการ์ตูนนะใส่เข้าไปด้วย ฟังก์ชันของการ์ดนี้จะมีหลากหลายมาก วิธีการเล่นอย่างแรกแจกการ์ดให้แต่ละคน ถ้าเราทำกิจกรรมสมมติมี สามสิบ คน อันนี้มีอยู่ หก ตัวเนาะมันมี ห้า ชุดใช่ไหมคะเราก็แจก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 ไปเราก็บอกเขาว่าตอนนี้ค่ะ ให้ทุกคนจับคู่ตัวที่เราได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ใช้เสียงสามารถให้เขาได้ดูการ์ดของตัวเอง พอเขาหากลุ่มได้แล้ว ให้เขามารวมตัวกันแต่เราก็ให้เขาอะลองพูดคุยกันว่า culture ตัวนี้มันหมายความว่ายังไงในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเกี่ยวกับ culture ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง หรือว่าที่ Coach Chom เล่นแบบเปลืองๆหน่อยนะหนึ่งคนนะคะต่อการ์ดหนึ่งชุดเอาการ์ดเนี่ยเราให้คนนะคะเล่นแล้วก็คว่ำการ์ดลงเสร็จปุ๊บอะค่ะให้เขาสลับการ์ดแล้วเมื่อเขาหยิบการ์ดขึ้นมา ให้เขาไปหาคนที่ตัวอักษรเดียวกับเขาพอเขาเริ่มเล่นเขาก็ไปทำท่าเนี่ยเพื่อไปหาคน พอเจอคนที่ได้ตัวอักษรเดียวกันก็ทำท่านั้น เสร็จแล้วทิ้งการ์ดนี้ไปเลย แล้วก็ดูการ์ดใบใหม่ทำจนหมดการ์ดอันนี้ พอหมดการ์ดเสร็จปุ๊บใครที่เหลือให้เป็นคนมาสรุปได้ว่าสุดท้ายแล้วตัว culture ของเราทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรและมีความหมายไงเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สนุกมากทำให้วัฒนธรรมองค์กรที่มันอยู่ไกลตัวอยู่ใกล้ตัวมากขึ้นค่ะ ลองทำ culture card ของตัวเองกันดูนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาทำ Coach Chom ทำให้ได้ค่ะ สามารถออกแบบ culture card พร้อมกับคิดท่าเก๋ๆให้ได้ด้วย แล้วก็จะบอกวิธีเล่นให้ได้ด้วยค่ะ ว่าเอาไปเล่นได้ยังไงบ้าง ติดต่อมาเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการ culture card แบบนี้ค่ะ